สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าเจนจะพามาตัดเสื้อใส่เล่นสงกรานต์นะคะเพื่อนๆ จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ เสื้อคลุมแขนในตัวค่ะ แล้วก็จะมีเชือกผูกที่เอวด้วยนะคะ อันดับแรกเราก็จะตัดผ้าผ้าเพื่อที่จะทำโบเลยนะคะ จากด้านข้างของผ้านี้นะคะ นี่ค่ะ ผ้าจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสันทบนะคะ เราจะตัดฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งริมผ้าค่ะ เราจะพับไปสี่นิ้ว ก็จะได้เท่ากับสองชิ้นนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไว้ทำโบค่ะ และผ้าส่วนที่เหลือนี้เราจะตัดแบ่งครึ่งนะคะ เราจะจะจะคลี่ออกอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ แล้วเราก็จะจะแบ่งครึ่งค่ะ จะแบ่งครึ่ง นี่นะคะ เราจะแบ่งผ้าออกเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะดูลายลายของดอกไม้นะคะ ลายของดอกไม้เราจะดอกหงายขึ้นนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ผ้าชิ้นหลังนี้จะที่เราแบ่งครึ่งจะเป็นดอกไม้จะคว่ำลงค่ะ เราก็จะหันเปลี่ยนด้านนะคะ เราจะหันเปลี่ยนเพื่อให้ให้ดอกไม้หงายขึ้นเหมือนกันอย่างนี้นะคะ ก็คือเหมือนดอกไม้ตั้งขึ้นนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ สองชิ้นอย่างเงี้ยนี่เราจะกลับผ้าทำแบบด้านในค่ะ เพื่อนจะได้มองเห็นชัดๆนะคะ เราจะวัดเข้าไปสามนิ้วครึ่งนะคะ วัดลงมาหนึ่งนิ้วค่ะ ทีนี้เราก็จะโค้งตัดเป็นคอเสื้อด้านหลังนะคะ ทีนี้ตรงตรงปลายผ้าตรงนี้เราจะวัดลงไปสองนิ้วค่ะ ทีนี้เราจะตีเส้นจากจากจุดนี้นะคะ จากจุดเสื้อคอด้านหลังของเรานี่ค่ะ แล้วเราจะวัดตรงจุดนี้นะคะ จุดที่เราวัดลงมาสองนิ้วค่ะ เราจะวัดต่อลงมาอีกเก้านิ้วค่ะ แล้วเราจะวัดเข้ามาจากจุดนี้หกนิ้วค่ะ ตรงส่วนนี้เราจะโค้งนะคะ เราจะตีโค้งมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็จะตัดเลยค่ะเพื่อนๆ ตัดส่วนคอนี้นะคะ นี่นะคะ เราจะดึงผ้าออกหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วเราก็จะตัดเป็นชิ้นด้านหน้านะคะ ค่ะ ชิ้นนี้เราจะตัดเป็นชิ้นด้านหน้า ชิ้นด้านหน้าเราจะพับอย่างนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เราจะพับเฉียงลงมานี้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะพับเฉียงอย่างนี้แล้วเราก็จะตัดตรงส่วนนี้ออกนะคะ นี่ค่ะ เสื้อของเราจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแขนเสื้อค่ะ ทั้งสองข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นเสื้อชิ้นด้านหน้านะคะ ตรงนี้คอหลังค่ะ และผ้าชิ้นที่เราตัดไว้นี้เราก็จะทำโบ มัดเอวค่ะ เพื่อนๆ ผ้าส่วนที่เหลือของเรานี้นะคะ เราจะมาตัด ต่อเป็นเทปกุ้นค่ะ เรามาเย็บกันเลยค่ะ อันนี้คือเทปกุ้นนะคะ ที่ตัดไปแล้วนะคะ เป็นผ้าทางเฉลียงค่ะ นี้ป้าเจนก็จะต่อไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ผ้าทางเฉลียงจะมีความยืดหยุ่นนะคะ ต่อไว้ยาวแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเชือกผูกเอวของเราก็ต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันดับแรกเราก็จะมาเย็บไหล่เสื้อกันเลยนะคะ จะเย็บไหล่เสื้อเลยค่ะ งานของป้าเจนจะเป็นเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ เพราะว่าไม่มีจักรโค้งค่ะ อันนี้ส่วนไหล่เสื้อของเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ จะเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็จะเหมือนธรรมดาค่ะ ถ้าเพื่อนมีจักรโค้งก็สามารถโค้งได้เลยนะคะ โค้งแล้วก็เย็บได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องเย็บสอง สองรอบเหมือนอย่างป้าเจนนะคะ อันนี้ป้าเจนไม่มีจักร โค้งก็เลยเย็บเป็นตะเข็บเข้าถ้ำค่ะ ก็จะกันลุ่ยได้อย่างดีเลยนะคะ ทีนี้เราเย็บไหล่เสื้อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเย็บกุ้นค่ะ เราจะเย็บกุ้นรอบตัวเสื้อเลยนะคะ อันนี้เสื้อที่เราตัดไว้นะคะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือคอด้านหลัง นะคะ นี่คือเทปกุ้นที่เราตัดไว้นะคะ กว้าง สี่เซนติเมตรค่ะ เป็นผ้าทางเฉลียงนะคะ จะมีความยืดหยุ่นอย่างนี้นะคะ เราจะวางผ้าประกบกันอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆ เทปส่วนเริ่มเราให้เลยไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยตัดออก นี่ค่ะ เราจะวางอย่างนี้แล้วเราก็จะเย็บเลยค่ะ เย็บรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บรอบแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะคลิปตรงช่วงโค้งนะคะ ตรงช่วงโค้งด้านหลังนะคะ ทีนี้เราจะมาเย็บตะเข็บกันปิ้นนะคะ เวลาเราพลิกกลับมาด้านนี้ ตรงนี้จะได้ไม่ปิ้นค่ะ เราจะจับลักษณะอย่างนี้นะคะ เราจะเย็บทับเลยค่ะ นี่ค่ะ เส้นกันปิ้นของเรานะคะ จะเย็บยาวมาอย่างนี้เลยนะคะ ด้านในจะเป็นอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะพลิกเทปกลับมาด้านในนะคะ แล้วเราก็จะพับครึ่งหนึ่งของเทป ก็จะเย็บค่ะ ค่ะ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ จะได้งานลักษณะอย่างนี้นะคะ ตรงส่วนที่ เลยมานี้เราก็ตัดทิ้งเลยนะคะ เทปตรงที่เลยมานี้ค่ะ นะคะ ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือเดี๋ยวเราจะนำไปรีดอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็คือปลายแขนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บ เย็บพับปลายแขนนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงส่วนนี้คือปลายแขนเราจะเย็บพับปลายแขนนะคะ เราจะพับเย็บเข้ามาธรรมดาเลยค่ะ พับอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ปลายแขนของเราจะพับเย็บธรรมดาอย่างนี้นะคะ ทั้งสองข้างค่ะ ทีนี้เราจะมาเย็บเข้าข้างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนโค้งข้างของเราเราก็จะเย็บตะเข็บเข้าถ้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็จะวางเย็บเลยนะคะ ค่ะ ด้านข้างเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะโค้งอย่างนี้นะคะ เป็นเสื้อแขนในตัวค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ตรงชายเสื้อนี้เราจะเย็บด้ายห่างๆให้รอบนะคะ แล้วเราก็จะรูดให้เล็กลงอีกนะคะ เราจะรูดลักษณะอย่างนี้นะคะ พอเราพอเรารูดเสร็จแล้วเราก็จะเย็บล็อกไว้นะคะ อันนี้ป้าเจนเย็บล็อกไว้แล้วนะคะ เย็บล็อกเพื่อว่าไม่ให้ยืดไปกว่านี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เราจะรูดให้เหลือเท่ากับรอบสะโพกบนนะคะ รอบสะโพกบนของเพื่อนๆค่ะ อย่างของป้าเจนนี้ป้าเจนก็จะรูดให้เหลือประมาณสามสิบสองนิ้วนะคะ เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อคลุมตัวหลวมนะคะ เป็นเสื้อแขนในตัวค่ะ รอบอกห้าสิบก็สามารถใส่ได้นะคะ แต่ตรงนี้ป้าเจนก็จับรูด ประมาณสามสิบสองนิ้วค่ะ ตรงเนี้ย ค่ะ เราก็จะ หาจุดกึ่งกลางของเสื้อนะคะ เราจะจับตรงนี้ให้เสมอกันนะคะ ตะเข็บตรงนี้ก็จะเสมอกันนะคะ เวลาเรารูดเราก็จะดูด้วยว่าให้ให้เท่าๆกันค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะทำมาร์กตรงกึ่งกลางเสื้อตรงส่วนนี้นะคะ นี่ป้าเจนขีดกึ่งกลางไว้แล้วล่ะค่ะ นี่ก็คือกึ่งกลาง นะคะ กึ่งกลางของเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือผ้าที่เราตัดไว้ เป็นเชือกผูกเอวนะคะ หรือว่าเป็นโบผูกเอวของเรานั้นค่ะ จะเป็นผ้าสองชิ้น อันนี้คือเราต่อกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงรอยต่อนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางค่ะ เราก็จะวางจุดกึ่งกลางของรอยต่อนี้กับ ตัวเสื้อให้ตรงกันนะคะ แล้วเราก็จะไล่ออกไปด้านข้างด้านนอกนี่ค่ะ เราก็จะไล่ออกมาด้านนี้นะคะ เราจับวัดออกมาเลยนะคะ ทีนี้เราก็จะเย็บจากตรงจุดนี้ค่ะ เราจะเย็บเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะไว้ ไว้มัดนะคะ ตรงส่วนนี้ เราจะเย็บจากตรงนี้เลยค่ะ เราจะวางลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะเย็บเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะเย็บลักษณะอย่างนี้นะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ขอบจะเสมอกันค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บตรงส่วนนี้นะคะ เพื่อที่จะกลับเป็นโบค่ะ เราจะกลับผ้าลักษณะอย่างนี้นะคะ กลับเย็บด้านในค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ วางขอบให้เสมอกันนะคะ เราจะเย็บจากด้านนี้มานะคะ เราจะเย็บปลายแหลมลักษณะอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะเย็บมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงจุดนี้ค่ะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน เราก็จะเย็บ เย็บเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้เราก็จะเย็บปลายแหลมมาอย่างนี้แล้วเราก็จะเย็บมาให้ถึงตรงจุดนี้เหมือนกันนะคะ ลักษณะแหลมเราจะอยู่ตรงข้ามกันนะคะ เพื่อนจะดูนะคะ จะอยู่คนละฝั่งกัน ตรงนี้เราจะทำเป็นปลายโบเสื้อของเราค่ะ อันนี้เราก็จะเย็บเลยนะคะ นี่ค่ะ เราจะเย็บอย่างนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะแหลมมาอย่างนี้ เราก็จะตัดตรงส่วนเกินนี้ออกไปเลยนะคะ นี่ค่ะ จะเย็บมาถึงตรงจุดนี้นะคะ เหมือนกันทั้งสองข้างก็คือเย็บมาได้จะมาชนกันอยู่ตรงจุดนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทีนี้เราก็จะกลับโบของเราออกมานะคะ นี่ค่ะ พอเรากลับโบออกมาแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะพับเย็บเลยนะคะ เราจะพับเย็บตรงนี้นะคะ เพื่อนๆ พับเย็บมา ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดก็กัดเข็มหมุดก่อนเย็บก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะวางเย็บเลยก็ได้นะคะ เสื้อของป้าเจนนี้จะเป็นเย็บแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆเย็บแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะเย็บมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ค่อยไปรีดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเย็บจากตรงนี้มาเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เย็บออกมาจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนโบของเรานะคะ ทีนี้เราก็จะนำไปรีดนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือส่วนแขนเสื้อนะคะ จะเป็นเสื้อแขนในตัวค่ะ อันนี้คอเสื้อนะคะ ตรงนี้เราก็จะมัดโบนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ